นี่เป็นสมาชิกใหม่นะครับใช่ไหมใครมาครั้งแรกเนี่ย
ครับ ผมครับ
นี่มาแล้ว
เคยมา
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เคยมาที่นี่ครับแล้วก็ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ด
ที่นี่ใช่ไหม วัดป่าคลองสิบเอ็ดอ๋อคลองสิบห้า
อ๋อเออสิบห้าใช่ไหมที่เคยไป
คลองสิบห้าอ่าแล้วก็เลยชวนน้องนี่น้อง
ใช่นี่น้อง
ใช่ครับ
ไปเล่าให้น้องฟังน้องเลยอยากมาหรือไง
ครับ
มีโอกาสก็เลยมา
ได้เห็นรูปแต่ได้เห็นรูปว่าเราทำอะไรใช่ไหม
มีมีเห็น
ได้เห็นไหม
มีเห็นรูปเหมือนกันครับ
เห็นแล้วคิดไงเฮ้ย เฮ้ยมันน่าทำหรือว่ามันเฉยๆยังไง
โอกาสหาทำยาก
ใช่ครับโอกาสหาทำโอกาสหาทำยากด้วยครับต้องรอมาสักครั้งครับ
<laughs> ในชาตินี้นะไม่ใช่ในชีวิตในชาตินี้หาทำยากมาก สัญญากร
แล้วครับ
หลวงพ่อโสธรอันนี้อาจจะไม่เรียบร้อยเพราะเมื่อกี้เราให้น้องๆเด็กพิเศษปิดกันนะครับเดี๋ยวต้องมีการซ่อมไม่เป็นไรทุกอย่างแก้ไขได้ทุกอย่างแก้ไขได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่หลวงพ่อโสธรนั้นเสร็จแล้วครับสวยงามแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าน้องๆเด็กพิเศษจะปิดทองกันสวยงาม ขนาดไหน เอาละ คุณมานพย้ายบุไทยครับ
ครับ
ภาพแบบนี้พี่เคยเห็นไหม
อ่ะ
พี่เคยเห็นไหมภาพแบบนี้
แบบนี้ไม่เห็น
เอาน้องๆพิเศษมาทำการปิดทอง
ไม่ไม่ เห็นแบบอื่นแต่เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้ง ครั้งแรกแล้วก็ประเภทชื่นชมนะ
<laughs>
มันเหมือนมีอะไรโดนจิตไป ตอนทีแรกวันนี้ว่าจะไม่มาจะไปนู่นเนี่ย ไป ไปไปบังคมบังคมทูล
พี่เสือคอเกต <laughs> เออ
ถวายบังคม
อ่าใช่พี่บอกพี่พี่ไม่มาพี่จะไม่มาวันนี้นี่
เสด็จเตี่ย เออก็ฝนตกไงก็เลยเอ๊ะ มาทางนี้ดีกว่าเหมือนดลจิตนะ
อืม ให้มาได้เห็น
ได้เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไลฟ์สดพิเศษเลย
ดีครับพี่
อืม
เพราะจริงหาหาทำยากหาดูยากด้วย
เท่าไหร่ยี่สิบคนเหรอ
ประมาณประมาณประมาณ
ประมาณนะประมาณ อืม
กลุ่มใหญ่ครับ มีมีทุกคนแต่ละคนจะมีพ่อแม่
อืม
ประกบ
อืม
คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
คือมันมีนี่ไงของของของแผนงานที่ของ
สสสมีอะไรด้านนี้ไหมฮะ
มีมี
จริงป่ะ
จริงแต่ว่าเขาเอ้ยก็ประสบความสำเร็จไปหลายหลายเรื่องแม้กระทั่งการที่ให้เขาพวกเขาเล่นละครหรืออะไรพวกนี้นะเขาเลยเขาเขามีสมาธิ
อ้าว อืม อืม
จัน ที่ลงรอง
อืม
นะที่ลงรองเนี่ยเห็นมาตั้งแต่ เป็นคนโตเลย เป็นแล้วก็ตอนนั้นเป็นเป็นอาจารย์ โอ้โหทรมานมากแล้วพอรู้ปั๊บแล้วอาจารย์ในภาคก็ ก็บอกไม่เป็นไรก็จะช่วยกันแล้วก็เลยมีคนที่สองคนที่สองโอเคเป็นผู้ชายไม่เป็นไร ก็อาจารย์ในภาคก็เลยยุอีกลงน่าจะมีคนที่สามบอกไม่อยากได้แล้วพ่อเอาแค่นี้ดีกว่าคนหนึ่งนะ บอกก็เลย มีคนที่สามเป็นผู้หญิงตอนนี้โคตรเก่งพิงใจตอนนี้โตหมดแล้ว แล้วก็ลูกลูกคนโตนี่ก็โอ้โหประสบความสำเร็จก็เป็นเด็กโอ้ยแต่ก่อนนี่อาจารย์ขวัญ อยู่อยู่ที่ภาคบางทีต้องวิ่ง พอลูกวิ่งออกไปในจุฬาข้ามฟากไปทาง
แต่วันนี้จะเป็นอีกอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่พี่เห็นครั้งแรก
เดี๋ยวจะได้เห็น
ใช่ไหมแต่ผมเนี่ยกลุ่มนี้จะมาประมาณสิบครั้งแล้ว
เหรอ
ผมจะบอกสามเดือนอย่างน้อยสามเดือนต้องมาปิดทองอีกทีหนึ่ง
เออ
วัดลาดสนุนนี่เป็นครั้งที่สอง
เออล่ะ
ครับ
อ๋อเห็นเห็นเห็นอยู่เหมือนกันแต่นี่
ที่ไปเต้นไอ้เสือไปเต้นให้เจ้าอาวาสดู <laughs> ก่อนไปเกาหลี ชุดนี้ดังนะเกาหลีเชิญตัวเลยนะจริงๆนะไม่เสือ
เออ
เกาหลีเชิญตัวมาให้ไปเต้นที่นู่นใช่ไหม
ที่ที่
ที่เกาหลีอ่ะใช่ป่ะ
เคยไปแล้วครับเกาหลีแล้วครับ
เขาเชิญตัวเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออดังนะพี่ต้อยพี่ธรรมดานะ ภาษาเราคือไม่ไม่ขี้ๆนะเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่ใช่ที่
เนี่ยเนี่ยมือเต้นเนี่ยเต้นหมดเลยนี่ใช่ไหมเต้นด้วยใช่ไหมอ่า
อ๋อนี่มาด้วยมาด้วยนะ
เต้นหมดเลย
เป็นพี่น้องกันเหรอ
นะ
แต่แต่มีหน้าพาเราไปเกาหลีด้วย
เป็นพี่น้องกันเหรอ
อะไร นะฮะ
เป็นพี่น้องกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นญาติกัน อ๋อเป็น
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนเพื่อน
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันนี่นี่ก็เต้นนี่เต้นป่ะ
อ่าเป็นเพื่อนกัน
นี่เต้นด้วยไหม
แล้วบอกพี่แก้วบอกว่าตอนนี้เห็นเป็นคุณสอนเต้นของเด็กพิเศษครับ
อ๋อทีมเต้นเด็กพิเศษ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็น ไม่ไม่ใช่
อืมทีมเต้นหมดเลยนี่เห็นไหมจะดูไหม
เออแต่แต่แต่คนหนึ่งที่ดังมากเลยนั่นเสียไปแล้ว เย่เด๋อ
สายยานสายยานนั้นสุดยอดนั้นสุดยอดอันนั้นไม่นับ
ยอดโอ้เด๋อเด๋อเด๋อดอก
พี่เหนือยังยอมอ่ะวงการตลกยอมอ่ะสายยันอ่ะ ทั้งหมดที่มามาจาก คนที่เป็นคนดูแลตั้งแต่สิบสิบปีที่แล้วนะพี่ตั้งแต่เด็กๆนะ คนดูแลคนตั้งแต่เด็กๆนะ
ใช่สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีมาแล้วอ่ะ เออ
ก็ รู้จักแม่ไอ้ใครอ่ะ อาจารย์พี่ลงรองอ่ะ
นะอ๋อใช่ใช่
เออเนี่ยเนี่ยโหเห็นผมเห็นมานานตั้งแต่เขา
ใช่
ตั้งแต่เขาแต่งงาน
เขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนหนูอะจบนิเทศจุฬาเยอะมากเลย
เลย
หนูจบรุ่นเออเพื่อนหนูรุ่นปรัชญาหามิตรพงศ์รุ่น รุ่นของอะไร
พี่ต้นเริ่มสอนอยู่แล้วนี่รุ่นนั้นน่ะ
อืมรุ่นไหนใคร
ค่ะ อ้อไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วค่ะแล้วเขาเป็นเพื่อนเพื่อน จ้าเด็กจ้าทำเด็ก จ้าเองสิ
ต่อไปเป็นงานลงน้ำยาครับลงน้ำยาเพื่อปิดทอง
ตอนนี้เป็นเลขาท่านเนี่ยตอนนี้ไม่ทำงาน
เวลาผ่านไป งานปิดฐานหลวงพ่อโสธรก็ยังไม่เสร็จ
งานนี้ต้องงานที่มีฝีมือเพราะว่าเป็นอะไรซึ่งมีตัวอักษรอักษร
ไม่ เขาไปทาข้างบนเขาไปทาพร้อมกันไง
อ๋อ
เราต้องทาทาทีละทีละส่วน
ไหน
พอทาพร้อมกันปุ๊บปิดไอ้นี่ไอ้นั่นเลอะก็เราไปแก้แก้นี่ปุ๊บไอ้นู่นเลอะ
ใช่
อย่าให้ผมรู้นะครับว่าใคร
แต่เริ่มสวยเลยนะ
สวยแล้วครับสวยแล้ว
มาเรามาทำตัวนี้กันแล้วคนแก่
เดี๋ยวดิอาจารย์กำลังถ่ายนี่ครับ
ถ่ายแล้วนี่ปิด
ถ่ายเด็กออทิส
สามแผ่นก่อน
เดี๋ยวเด็กเขาจะมาทักปิดตรงนี้
สามแผ่นก่อน
เขาหน่อย
อ๋อโอเค
เออ
คนละสามแผ่นก่อน
เนี่ย โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปนี้พวกข้าพเจ้า และพวกเด็กๆทั้งหลายจะมาปิดทององค์พระให้ดูสง่างามสวยเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนผ่านไปมาสร้างความศรัทธาให้กับศาสศาสนิกชนทุกท่านด้วยเถิด
สาธุอ่า
แล้วเดี๋ยวเด็กๆมานี่นะ
ครับ
ใช่เดี๋ยวก็จะมานี่กันแล้วแบบ
ตอนเด็กมาแล้วเปิดให้เด็กๆปิด
ถ้าเปิดหน่อย เปิดงานไง เดี๋ยวเด็กมารุมก็พอดีกันแหละ อ้าวมามา เป็นยอดเลยเนี่ย
ไม่ถึงนะดิ
<laughs> มือสั่นมือสั่น
ไม่ทองทองมันแตก
พี่เปิดผิดไง <laughs> พี่พี่เปิดถูกทองไม่แตก ไม่มืออาชีพนี่ทองไม่แตกนี่
แหม
<laughs>
เรื่องปกติ
เราจะปิดพัดลมปิดประตูก่อน
มาอ้วนมา
อ่า
เออ เออ เออเก่งมาก
เลย
ให้สุดนะเออสาธุ
พี่เสือพี่เสืออย่าเดี๋ยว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 เปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
เออเสืออย่าเห็นไหม
เสือปิดตรงไหนครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ากดเลยกด กดอ่า
เสือมองด้วยลูก
อ่า
เวลาทำอะไรตั้งใจแล้วมอง
เราแล้วเปิดให้เปิดให้แล้วเดี๋ยวค่อยๆกด
ต้องมองอย่าไปมองที่อื่นไม่ได้
กระดาษออกกระดาษออกอ่าเอาไปต่อไปเลยไก่
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะอ่าไหนดูดิ
เฮ้ย
ป้าเปิดทองให้เด็กก่อนป้า ช่วยช่วยไก่ก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
อ่าใครมาทางนี้ลูก
ป้าไปอยู่หน้านี่ กำลังปิดทองอยู่ครับมี วันนี้มีแขกพิเศษมาเพื่อนชนะเก้าแปดครับนี่เป็นไงบ้างครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ปิดทองไปปิดทองไปเวลาปิด
<laughs> ถือว่า เอ่อเป็นบุญเป็นบุญกุศล
อธิษฐานดีๆอธิษฐานดีๆ
อย่างสูง
แล้วเวลากดทองใช้อย่าใช้กระดาษใช้นิ้วกด
อืม
เพราะกระดาษอาจจะไปติดแทนทองไง
อ๋อ
แล้วเราจะไม่รู้ว่าเหนียวหรือไม่เหนียวถ้าถ้ายังเหนียวอยู่เนี่ยก็ ก็ปิดทองซับทับทำทำเฮ้ยปิดตรงปากปิดตรงพระโอษฐ์ตรงพระโอษฐ์
อืม อ่าอ๋อใช่
อ่าตรงพระโอษฐ์ อธิษฐานดีๆนี่โอ้โหเปิดทองไปแล้วเว้ยดีมาก
อ่าใช่ไหม
นะ ใช้ใช้นิ้วใช้นิ้วครับใช้นิ้วใช้นิ้วกด
ต้องใช้นิ้ว
เพราะถ้าเป็นกระดาษเนี่ยเดี๋ยวพอดีกระดาษจะไปติดแทนทอง ดึงกระดาษขึ้นปึ๊บอ่าค่อยลูดไล่ไปไล่เป็นทองไป ดีมากนั่นแหละเอากระดาษออก ปึ๊บอ่าค่อยๆไล่เอานิ้ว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 ใช้นิ้วใช้นิ้วอ่า
ข้างปาก มือมือนิ้วชี้แต่แต่จะทองหนึ่งสองสาม
ปัดทองไหมเออไล่ทองไป นั่นแหละกดไปกดไปนั่นแหละนั่นแหละ
ทาเลยทาเลย
ตรงไหนมีสีแดงสีสีส้มปิดทั้งหมดนะครับ ส่วนอันนี้ครับหน่วยกล้าตายกำลังใช้น้ำยา ลอกสีนะครับลอกสีเพราะว่า เอ่อมีทั้งน้ำมันทั้งคราบนู่นคราบนี่หนามาก น้ำยาลอกสีนี่จะทำการโดนโดนแล้วเป็นไงโจ้ โดนแล้วเหมือนอะไร
เหมือนเข็มทิ่ม แป๊บๆร้อนๆ
เคยโดนยัง ยังไงไอ้เจียวโดนยัง ทำไมไม่โดนนะไม่
เอาไอ้เหี้ยมึงให้กูโดนทำไมล่ะ
ได้เหมือนเหมือนกันแล้ว
กูสติหน่อยเวลาทำสติสติช้าสติสติ
นี่กำลังทำการขัดให้เรียบอยู่นะครับเพราะว่า มีร่องรอยของความไม่เรียบอยู่เยอะมาก ไงพี่แตมเหตุการณ์แบบนี้หนึ่งในประวัติศาสตร์ของชีวิตพี่ที่ได้เห็น
ใช่ ก็ปลื้มไปปลื้มไปด้วย
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็พิเศษนะไอ้นี่ก็เด็กพิเศษนะ
เด็กพิเศษ
เออไอ้โตเนี่ย
ดูหน้าเด็กพิเศษด้วย
หูดำนะเป็นรุ่นหูดำ
รุ่นขาด่าง
รุ่นนี้หูดำ
เขาหาว่าวันไหนที่ผมไม่มาเนี่ยเขาจะบอกว่า
ไม่มีสาวสวย
ไม่มีสาวมาผมเลยไม่มา
อ่าใช่
วันนี้เราแกล้งมาเฉยแกล้งมาไอ้รู้ว่า
อ่าแกล้งมาให้รู้ว่าไม่มีก็มา
ก็เมื่อวานยืนยืนข้างน้องแบมตลอดเลยไม่ยอมไปไหนเลยใช่
อ๋อเหรอ ยืนข้างน้องไอ้น้องแบมด้วยน้องอะไรนะ
จะเถียง จะเถียงไหมวิดีโอมีอยู่
น้องไงน้องอะไรนะเถียงน้องแบมใช่ไหม
น้องแบมน้องแบมน้องแบมจะเถียงไหม
ไม่เถียง
เสียง เสียง
ก็วิดีโออยู่รูปภาพก็อยู่
แหม
อันนี้พี่ต๋อระวังอันตรายอย่าอย่าเข้าใกล้
ดูแล้ว
กระเด็น
เขาเป็นไอ้นั่นน้ำยาลอก
ครับ เป็นไงพี่นะ
ก็
ครั้งแรกชีวิต
ใช่ใช่ใช่ ฝึกสมาธิเป็นอย่างดี
อืม
อ่ะน่าจะช่วยให้การเล่นฟุตบอลได้เฉียบคมขึ้นนะ
เกี่ยวตรงไหน
มีสมาธิในการเล่นขึ้น
จากพระ
นะ
จากพระองค์ดำๆนะเหลืองเหลืองๆอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยพอเราลงน้ำยาเสร็จปุ๊บก็ไปทำการปิดทอง
เออใช่ใช่ใช่ ก็ต้อง ต้องประกอบไปด้วยความศรัทธานะความอดทนแล้วก็
ได้ข่าวว่าจะมีการสร้างพระใช่ไหม
มัน หืม
ตอนนี้ตอนนี้ทำสร้างโบสถ์สร้างพระเปล่า
ก็
หรือจะเป็นความลับอยู่
ยังยังยังไม่เปิดเผย
โอเคโอเค
โปรเจกต์นี้ยังไม่เปิดเผย
ดีมากดีมากดีมาก แต่มีแน่นอนนะเมื่อแล้วแล้วลงมาทำแล้วปุ๊บเนี่ยเอาละโปรเจกต์นี้สำเร็จ นะ
ก็ถือว่า
มี
ในบั้นปลายของชีวิตนะก็ได้เข้าใกล้พระพุทธศาสนา
วันนี้ก็ได้หนึ่งหนึ่งขั้นแล้วหนึ่งขั้นแล้ว
ถือว่าเป็นบุญกุศล
ใบปัดทองอธิษฐานดีๆเอาแปลงข้างล่าง
อันนี้เหรอ
อ่าจิ้ม จิ้มเนี่ยจิ้ม
อ๋อ
จิ้มแล้ววน
จิ้มแล้ววน
อ่ะ อธิษฐานดีๆเอาตรงหัวใจก่อน จิ้มเลยจิ้มให้ทองมันติดน้ำยาแล้ววน วนวงกลม